ในนามผู้บริหารกรมอุตุนิยมวิทยา ขอประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต โดยจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตามหลักธรรมาภิบาล ประพฤติปฏิบัติและดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรี กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ จึงขอให้ผู้บริหารและบุคลากรของกรมอุตุนิยมวิทยา ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ และปฏิบัติงานตามกฎหมาย และระเบียบที่กำหนด โดยยึดหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง หลักประสิทธิผล Effectiveness มีแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ กำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางการปฏิบัติในการบริหารงานของกรมอุตุนิยมวิทยา เช่นการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารงบประมาณ เป็นต้น สอง หลักประสิทธิภาพ Efficiency ปลูกฝังการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ สนับสนุนส่งเสริมให้มีการประหยัดพลังงานในกรมอุตุนิยมวิทยา ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ทุกระดับอย่างเท่าเทียม โดยยึดหลักสมรรถนะ และพัฒนาความสามารถให้เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีความรู้ทักษะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ สาม หลักการตอบสนอง responsiveness ให้บริการประชาชนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ พัฒนาช่องทาง รูปแบบการให้บริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการทุกภาคส่วน เปิดโอกาสให้ผู้รับบริการแสดงความคิดเห็น ร้องเรียน และร้องทุกข์ จัดการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม สี่ หลักการรับผิดชอบ accountability กำหนดตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายของหน่วยงานที่สอดคล้องกับทิศทาง นโยบาย และยุทธศาสตร์ของชาติ รวมทั้งมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง กำหนดแนวทางปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมต่อความรับผิดชอบต่อสังคม ห้า หลักความโปร่งใส transparency สร้างมาตรฐานการปฏิบัติงานเพื่อความโปร่งใส เป็นธรรม และมีประสิทธิผล มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตามที่กฎหมายกำหนด และเผยแพร่ทางเว็บไซต์ หก หลักการมีส่วนร่วม participation สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เจ็ด หลักการกระจายอำนาจ decentralization มอบอำนาจ มอบหมายการปฏิบัติงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อความคล่องตัวในการบริหาร แปด หลักนิติธรรม Rule of Law ปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ ไม่เลือกปฏิบัติภายใต้กฎหมาย กฎ ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้บุคลากรมีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เก้า ความเสมอภาค Equity ส่งเสริมความเสมอภาคหญิงชาย และสิทธิมนุษยชน สิบ หลักมุ่งเน้นฉันทามติ Consensus Oriented ส่งเสริมให้ผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในกระบวนงานต่างๆ ตามภารกิจของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐพล นันทสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน